สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็สอบถามกันมาเยอะเหลือเกินนะครับ ไอ้กรณีของการ Battle Another Trainer with your Buddy นะครับโปเกมอนนะฮะ Will it Adventure นะฮะ with you เนี่ยนะครับหรือภาษาไทยบอกว่า Battle กับเทรนเนอร์คนอื่นโดยใช้โปเกมอนคู่หูในระหว่างที่ผจญภัยไปด้วยกัน นะฮะ adventuring นะครับ with you ก็คือผจญภัยไปด้วยกันก็คือออกมานะผจญภัยไปด้วยกันนะครับ อ่ามันเป็นอย่างนี้ครับนี่ คุณต้อง เอาโปเกมอนคู่หูก่อนนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนโปเกมอนคู่หูที่จะเอาไปสู้เอาเอาตัวนี้ก็ได้อะ ง่ายดี นะฮะแต่เราต้องทำอะไรก่อนครับเราต้องให้อาหารก่อนครับนี่ นะฮะนี้จะเห็นตูดคาปิกอนอยู่นะฮะ ให้อาหารก่อนครับ นี่ เพื่ออะไรพอเขาให้อาหารจนอิ่มแล้วเนี่ย โปเกมอนคู่หูของเรานะครับ จะออกมาเดินนี่นะ เขียวอีอยู่ข้างแมวเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เอาไปสู้นะครับ สู้กับคนอื่นก็ได้ นะครับหรือสู้กับ เนี่ยใน พี วี พี ก็ได้นะครับหรือถ้าใคร พี วี พี ไม่ค่อยเก่งนัก สู้กับไอเนี่ยฮะเลื่อนมาเนี่ยเนี่ยนะฮะกดลูกบอลกด Battle นะฮะอันนี้คือ พี วี พี ถ้าใครแบบเฮ้ยฉันไม่ถนัดเลยนะครับนี่ฮะข้างล่าง ตรงนี้คือหัวหน้าทีมนะครับ หัวหน้าทีมที่เราจะไปสู้ด้วยนะครับ อันนี้คือหัวหน้าทีมนะบางบาง quest มันจะมีบอกว่าให้ไปสู้กับหัวหน้าทีมเราก็มาตรงนี้นะครับแต่ถ้าบอกว่าให้ไปสู้กับหัวหน้าทีมแก๊งล็อกเก็ตก็ไปตรงเสานะฮะอันเนี้ยหัวหน้าทีมของเราจะสิงสถิตอยู่ที่นี่ สู้กับคนไหนก็ได้นะครับสู้กับหัวหน้าทีมคนไหนก็ได้นะครับ อ่าอย่างนี้ผมสู้กับสีแดงแล้วกันนะฮะ อ่าโปเกมอน หนึ่งพันห้าร้อย ได้ไหม นะฮะ เมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวนะครับซึม อ่าปึ๊บ ได้ไหม มี shiny ไหมอืม search shiny เมื่อกี้มันเกินแน่เลยนะครับต้องไปดูก่อน อ่า เดี๋ยวนะ อ่า ปั๊บ สงสัย ไอ วี มันเกินป่ะไหนดูก่อน เกินไหม ไม่เกินแปดร้อยนะฮะ ลงสู้ได้ ลงสู้ได้ อ่ะ นี่ ปั๊บ นี่ เหมือนเดิม Get Lead ได้ไหมปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ แปดร้อย ไหนวะ อ่ะ นี่ นะฮะ ก็คือเอาคู่หูลงไปสู้ด้วยนะครับ นี่ แบบนี้ นะฮะ คือเพื่อความแน่นอนผมไม่แน่ใจว่า ต้องเอาลงสู้แบบนี้เลยเราก็เปลี่ยนตัวเอาคู่หูเราลงมาสู้นะ แค่สู้ไม่เป็นไรนะฮะ จะชนะจะแพ้จะอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ นี่ นี่ ไม่ธรรมดาแน่ นี่ฮะ เดี๋ยวเจอ Last Resort นี่ นะฮะ ก็เอาบัดดี้ลงไปสู้ แต่ว่าบัดดี้ต้องให้อาหารจนอิ่มก่อน แล้วอยู่ในแผนที่นะฮะ แล้วค่อยเอามาสู้อาวุธตายละ Last Resort ทำอะไรไม่ได้เลย นะฮะ อ่า นี่ฮะ ปื๊บ ปื๊บ นะฮะ โปเกมอนไฟ ก็ใช้หินได้นะครับ คือต้องให้อาหารจนน้องมาอยู่ตรงแผนที่แล้วค่อยเอาออกมาสู้แบบนี้นะครับ นี่ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ตีไป ตีไป เก็บ energy ไป นี่ฮะ อันนี้คือหัวหน้าทีมนะ ถ้าหัวหน้าทีมแก๊งล็อกเก็ตเนี่ย มัน มันอยู่ที่เสาดำคนละที่นะฮะ อันนี้คือหัวหน้าทีม บางคนหาไม่เจอหัวหน้าทีมอยู่ไหนอยู่นี่แหละนะครับ ฟาบ นี่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้คือจริงๆ ช- ชนะหรือแพ้ผมว่าเหมือนกันนะ น่าจะได้เหมือนกันจะชนะหรือแพ้ก็ได้นะฮะ จริงๆกับเทรนเนอร์ไอ้ที่เป็นหัวหน้าทีมเนี่ยนะครับ เราควรมาสู้ทุกวันนะ นะ ผ่านแล้ว เห็นไหมครับ ผ่านแล้ว นี่ ผ่านแล้วนะครับ ไอ้นี่ ไอ้เนี่ยฮะ ต้องเอาออกมาเดินแบบนี้นะ ให้มันอยู่บนแผนที่แบบนี้นะครับ ให้อาหารเรียบร้อยมาอยู่บนแผนที่แล้วเอาน้องเข้าไปอยู่ในทีมที่จะสู้แล้วเอาลงสู้ด้วย เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะผ่านนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคนะฮะ สั้นๆ แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามชมรับ อ่า แล้วก็รับชม อ่า ช่องของเรานะครับ ติดตามกันเยอะๆ เรียกเพื่อนมา Subscription ด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ